หนึ่งศูนย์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 
หนึ่งหมื่นอ่ะ
เสียงยีนักเพี้ยนมากเลยจากเสียงสะท้อนอะ
พวกมึงอย่าปิดหูในเกมดิ
ก็แบบนึงก็คุยในดิสก่อน เสียงมันจะสะท้อนไปนะ
ไม่รู้
ออนไลน์ไอดี
ชื่ออะ
อะไรดีคือไอดีอ่ะ ก็ใส่ไปไลค์อะไรของมึง
ต้องติ๊กอะไรปะ
ติ๊กแค่ via email
โอเค
พออีกหน้าหนึ่งที่มันให้ verify ก็เข้าไปในอีเมล แล้วก็กดจากในอีเมล พอกดเสร็จปุ๊บก็กด already verify
อะไรอะออนไลน์ไอดีนี่มีผลปะหรือชื่ออะไรก็ได้
ไปก็ได้
ทำไมอ่ะ มันไม่ให้ใส่เหรอ
มีคนใช้แล้วเปล่า
เปิดได้ละ
หนาวอะ
อยากหาเด็กปีหนึ่งมากอดเหรอ
ฮะ กูสตรีมอยู่
เหงาปะ เอ้ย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 ลืม
ละง่ายปะ
เหงาเหงาฉันนั้นไม่ง่าย เสียใจปะ
แต่ไม่แคร์ เกมยิงกันในที่มืดลับ
อะไรอะ ได้ละ
ได้วะ
แม่งฝนตกอีก
ไอ้แป้งบอกว่าใช่ตัวตาง่วงๆไหม
ก็ไม่ง่วงนะ
ฟันเหยินๆนะ
ฟันเยินเยิน
เห็นมาจากไอ้ไอ้หมอม้า
ซื้อให้เป็นของขวัญแป้งไหม
อะไรนะ
กดอะไรต่อเนี่ย
สงสัยไม่เอาไม่มีการ
มันมีอะไรให้
อะไรนะไม่ได้ไม่ได้
มันบอกว่าไม่ได้ยินเพราะอีแน็กเลย
ไม่เป็นไรเราจะซื้อ
ฟูดาต้า
กด limited
เดียว ไม่แบ่งใครด้วย
อืม มันเป็นอย่างนี้แหละแป้ง
อืม
เออ
อันนี้คือมึงไม่ปิดไม่ปิดไมค์กันเหรอ
ยังไม่ได้เล่น
ผมปิดไฟ
ไปเล็มดิ
หมายถึงคนไหน
ทะลึ่งไอ้แน็ก stream
ต่อต่อขับ
เอ็ก stream นะพี่หรอ
stream ไปก็ไม่มีคนดู โอ้โหทำอย่างกับเป็นสตรีมเมอร์ชั้นน
โอ้โห
มีแล้วแน็กมีคนมากด dislike ด้วย
เออถ้าไม่สน
น่าภูมิใจำคนมากด
มากด dislike ดีวะ
dislike
ไอ้วอเข้ามาดิ
คน เกลียดเยอะเกิน
ทำยังไง
ไหนอะ
V W C L
V
อืม
W C L Super Jetto เริ่มเลยนะ
ไม่ค่อยดีเลยว่ะวอตรง เอานั่นเอานั่น
มีเสียงสะท้อนอะเฮ้ย
ไม่ให้ซันตั้ง ไม่อะให้มันเป็น push to talk
ถ้ามึงจะปิดไมค์ใน Discord ก็ไม่ใช่หรอ
โธ่
มึงตั้งในเกมมาให้เป็น push to talk อะ
แป๊บนึง
คือเคสยิงไปไหนอะ
ตัวอะไรไม่ใช้วะ
คนหัวโล้น
มันมีตัว V อะ
ตกแล้วดูไม่เปียกดีเนาะ
ทำไมมันกดตั้งไม่ได้วะ
มึงไปตรงที่ audio แล้วก็ voice input key เลย
Voice in voice input key เหรอ
เออ
โอเค
อ๋อ
กดแล้วนะ
เอ้าทำไม มันยังเป็น auto อยู่วะ
มึงลืม save เปล่า
โมนี่แตก
กูปิดมาในดีละ
ต้องกูปิดก่อน
เออ
เล่นยังไงนี่
กูก็ไม่รู้
รบกวนช่วยพูดคำอื่นด้วย
พี่แน็กปิดล็อบบี้โค้ดหรือยังครับ เดี๋ยวมีคนเข้ามา
เออ เข้ามาเลย
โอ้โหคนดูเป็นหมื่นคนเลยดิ
โอ้ยกบกลัวกลัวกบกลัวกลัว
เฮีย
ยังไงอ่ะ อะไรอ่ะ
มันให้เลือกไพ่อะคืออะไรไม่รู้อะ
อ่ะ duplicate อ่ะ
โอ้ของผมเลือกไปแล้ว
อ่ะก็ duplicate ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
คือมันให้เลือกแบบไพ่เอฟเฟกต์สนามอะ
มาอันนี้แล้วกันอ๋อเลือกเปลี่ยนไม่ได้เลยนี่
ไอวอลทำไมไม่เลือกไพ่
อะไรอ่ะทำอะไรเนี่ย
มีคนเอาไอทีมมา ไพ่แบ่งทีมอ่ะ
ไอ้วอลลืมปิดไมค์ดิปะ
อะไรนักหนาเนี่ยเกมอะไรไม่รู้เลย
กูก็ไม่รู้กด spacebar เพื่อ ready
ใครยิงกู
เออดีเนาะให้ผมอยู่กับพี่ซันสองคน
คืออะไร
แต่แม่งพามาเล่นที่อะไรแม่งไม่บอกเลยนะ
คือมันคือเกมยิงกันในที่มืดไอ้การ์ดพวกนี้มันคือการ์ดไพ่สนามอะแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์อะครับ
ไหนอีแป้ง
อีแป้งมันไม่เล่นมันดูบอล โอ้แล้วเมาส์กูอย่างเร็วคือมันเป็นเกมยิงกันในที่มืดใช่ป่ะแบบ ต้องระวังเพื่อไฟฉายหรือว่าการยิงอะไรพวกเนี้ย แต่คือกูไม่
ต้องระวังอะไรนะ
เวลาเปิดไฟฉายหรือว่ายิงอะ
ระวังเปิดไฟเอ้ยเสียงใคร
ไอวอเอ้ยเมาส์กูเร็วจัดแป๊บนึง
กดคลิกขวาเปิดไฟฉาย ไอ้วาอย่าฟันเฮ้ยมืดมืดไอ้เหี้ย แล้วมึงฟัน
เอาฟันกัน
มันฟันกันเองได้เหรอ
กูหาเหี้ยอะไร
ไม่รู้เช็คไงเช็ค
ตกใจหมด เหี้ย โอ้น่ากลัวชิบหายยังไงเนี่ย
ก็ต้องเงียบๆอย่างนี้เหรอ อ๋อปิดไฟได้คลิกขวาเว้ย
เออเรื่องล้าสมัย เขารู้กันเป็นชาติแล้ว
มึงเราแอบกันอยู่ใน เราเราแอบกันอยู่ในห้องนี้ได้ปะ
คือเราต้องไปยิงมันถูกไหม
ใช่เราก็ไม่ต้องเปิดไฟฉายก็ได้ป่ะ
ปิดปิดปิด
แล้วเราจะมองเห็นเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้เสียมันกูได้เสียมัน อย่า มันบอกพี่แซมพี่แซมเป็นคนยิงด้านล่าง เฮ้ยมันอยู่ในห้องนี้ เปิดประตูแล้วนะ
แล้วให้สองตัวเลย
แล้วของเรานะ
นะ
อ่ะไม่ใช่พูดเล่น แพทริกของเรา <laughs> เสียวหลังชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ อย่าส่องไฟมาที่กู เอ้ยมันเดินอยู่ซ้ายมือเรา
สะดุ้งหมดอีเหี้ย
แล้วยังไงมันเกิดใหม่เหรอ
สะดุ้งอยู่ เออเกินไป
ไอสัตว์กูเกือบบ้า
เริ่มเสียง
แป๊บนึงขอจัดการเรื่อง stream แบบ